ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX น้ำยูเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 ของเราอีกเช่นเคยครับผมและในคลิปนี้ก็ เป็นกองหลัง รถถังแต่เอามายิงครับทุกคนนี่เลย 11 กองหลังสุดแกร่งนะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะมีคินาโกะ คุกิชิโร่นะครับโดมอนคาเซมารุซึนามิเซริวใช่ไหมตัวนี้น่าจะใช่นะถ้าจำผิดขอไปด้วย แล้วก็คิริโนะนะครับโยนออฟอาร์คนี่มิกซิแม็กมาเลย แล้วก็อิจิคาตะคาเบยาม่าแล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้วะไอยุคไดโนเสาร์อะจำไม่ได้ แล้วก็ชิซุเกะนะครับประมาณนี้นะครับ11ผู้เล่นกองหลังสุดแกร่งรถถังสุดแกร่งของเราเอามายิงกันท่านผู้ชมคลิปนี้ ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลย
どんな熱い戦いを見せてくれるのか。実況は
มาครับ คิกออฟ เอ้ยลืมเปลี่ยนเสื้อกับทีมว่ะ
角間啓太でお送りします。
ไม่เป็นไรชุดนี้แหละเท่ดี เอ้ยพลังซึนามิจะเต็มแล้วเนี่ยชาร์จรอเลย นี่ เวลแรกไปก่อนเลยซึนามิ ซึนามิ บูท
なんというシュートだ。
ประมาณไม่ใช้ท่าไม่ตายซะด้วย เอ้ยไม่ใช้ท่าไม่ตายเลยวะ
止めた。
เอ้าได้เฉย ไม่ใช้ร่างอวตาร
もう一歩も譲らない。
มาชาร์จรอเลยคาเซมารุ โดนปะเนี่ย เรียบร้อย มาเซยะก็ได้วะเอ้ยเซริว
両者とも一歩も譲らない。
มีท่าประสานนะไม่รู้ว่าประสานใคร ไม่มีใครวิ่งมาเลย อืดสวย โอ้เหนื่อยพอดี กว่าจะหนีได้หูดิ่งมรณะของซูรุงิซะด้วย
なんというシュートだ。
ประมาณนะท่านี้แรงนะ ยอมใช้ใช่ไหมร่างอวตารอ่ะอุ้ยไม่เข้าด้วย
キーパーナイスセーブだ。
อันนี้ก็ป้องกันโหดอยู่นะเนี่ย สวยเอา มาคาเซบรุ โอ้
両者とも一歩も譲らない。
ดิฟจังเกิล
ここは止めた。
มาอีกครั้งหนึ่ง เปิดเลยแล้วกันอันติ ฟูชิ มาสวย ในคลิปนี้มี ตัวจากภาค Ares Orion เนี่ยน่าจะ 3-4 คนเลยนะคลิปเนี้ย
シュート。
นี่มาแล้ว ร่างอวตาร ไม่กล้าประมาทละสิ เรียบร้อยครับ โอ้โห เข้าด้วย ยังไง
まだまだこれから。
มีภาคโอไลออนก็คือมีฟูบุคิ มีคาเซมารุ มีเซริว 3 คน นอกนั้นภาคโก ภาคแรก ภาคไหนอีกอะ
調子が良さそうです。
โคโนสโตน
サイドワインダ
ไซด์ไวเดอร์ก็มา
ー。凄まじい威力だ。
อุ้ยท่านี้แรงว่ะ เวล2จะสู้ได้ปะเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยเลย บอกแล้วว่าท่านี้โคตรแรง
同点ゴールだ。
V2 ได้ไหมเมื่อกี้ น่าจะใช่นะ ถ้าเข้าเนี่ย
さあキックオフで試合再開です。
ถ้าท่าธรรมดาไม่น่าเข้านะ ไซด์ไวเดอร์อะ ถ้า V2 เนี่ยโคตรแรง
任せて。
บอกเลย มาประสาน
甘いんだよ。
เทมารุ วิ่งมา
両者とも一歩も譲らない。竜巻落とし。凄まじい威力だ。
ร่างอวตารออกมาอีกแล้ว
キーパーナイス
เหมือนจะยากนะคลิปนี้
行くっす。
เฮ้ย มีอาซิยะด้วยปะนะ น่าจะใช่นะ โอ้ เปิดอันติเพื่อ ไอซ์บราวน์
グランド。止めた。
เอ้ย
行くよ。行くぜ。
เอ้ย อย่าไม่โดนเลยเว้ยเฮ้ย
キーパー止めた。
กระตุกกระตุก โอ้โห อะไรขนาดนั้นน่ะ
鮮やかに突破した。幻ショット。凄まじい威力だ。
ไอ้เหี้ยกระตุกอะไรขนาดนั้นวะ ไอ้สัตว์ <laughs> จะส่งให้ฟูบุคิ โอ้โห เรียบร้อย
クレイジーサンライト。
ยังแสบตาชิบหายเลยท่าเนี้ย
いいノリだぜ。
ชน มาฟูบุคิ ชิโร่ วายุ เฮอริเคน พายุหรือวายุวะ น่าจะพายุนะ เรียบร้อย กีกันเต้
決まった。よし、決まったぜ。
มันจะประสานนั้นน่ะ โอ้โห เราไม่เปลี่ยนให้สักทีตัวที่มีท่าไม่ตายเนี่ย โอ้โห ผมพยายามเปลี่ยนไปหาสึนามินะเมื่อกี้ แต่ไม่เปลี่ยนกลับไปกลับมาฟูบุคิกับอาเซมารุเนี่ย ไอ้สัส โอ้โห ไหวไหมเนี่ย เล่าปี่
ミッシトランス。龍玄徳、行くぞ。大国王か。うおー。
สวย
キーパー止めた。
มา คินาโกะ ก่อนหมดครึ่งแรก เอาซะหน่อย
頑張るんだ。気持ちいい。
คิโนโกะ โมจิเหนียวนุ่ม
強烈な必殺シュート。
โอ้โห ไม่เข้า เอ้ย เหมือนจะยากนะเว้ย สึนามิใส่ต่อเลย อย่าเพิ่งหมดนะ สวย
クルウェーブ。
โอ้ใช้ได้เรื่อยๆเลยเว้ยเฮ้ยร่างอวตาร เรียบร้อยบอกแล้วท่าสึนามิแรง
やっぱノリだぜ、ノリ。
โอ้โห เปิดมาก็ใช้ร่างอวตารเลยติดอาวุธ
アームドスパークエッジドリブル。
ที่ติดอาวุธร่างอวตารทำไมไม่แหลกวะ
行くぞ、行くぜ。
มาอิจิกะตะ สารเอ้า ไม่ใช่เมาส์อะไรวะ กำลังชาร์จเลย โอ้โหมาแล้วไม่ทัน โอ้เรียบร้อยโดนยิงจนได้
ショット。
行くぞ行くぞ大国王か。うおー。
キーパー止めた。気に攻めるぞ。
行くぜ。はあ、エアバレット。
ここは止めた。
อ้าวโอ้ สู้เลยไม่ต้องใช้หรอกท่าประสานกับฟูคิอ่ะ <laughs> เอ้ยเหี้ย เอาซุปเปอร์เหยียบ หงุดหงิดแล้วเริ่มหงุดหงิดแล้ว
まさに鉄壁のディフェンス。両者とも調子が良さそうです。僕は一人じゃないんだ。行くよ。
น้ำแข็งขั้วอุดรใช่ปะ
我が力を見よ。ギガンティックボール。
บอกเลยท่านี้อย่างแรง
行かせないぜ。
ใช่มันจะใช้ท่าประสานอีกแล้วเมื่อกี้ Deep Jungle มาดิอาเซมารุวิ่งมา อาเซมารุ ใกล้ๆหน่อย ที่เดิมเลย <laughs> หรืออาจจะใกล้กว่ารอบนี้
なんというシュートだ。
เฮ้ย ร่างอวตารใช้ได้เรื่อยๆเลยว่ะ พลังไม่ลดเลยอะ เฮ้ย จะหมดแล้ว พลังมันจะหมดแล้ว ไม่มีตัวยิงเลยเว้ยเฮ้ย ตัวนี้ก็ไม่มี
強烈な必殺シュート。
หมดสักทีนะพลังมึงอะ ใช้บ่อยซะเหลือเกินร่างอวตารเนี่ย
ノリだぜ、ノリ。
โอ้โคตรผิวเลยอะเอาจริงตัวเนี้ย
決めるぞ。ぶっ飛びジャンプ。
กระโดดลอยฟ้า
凄まじい威力だ。
เอา รับได้ไหมท่าตัวเองอะอุ้ยน่าใช้กระโดดลอยฟ้าว่ะ น่าใช้หัตถเทวะเลย
ゴッドハンド。
เรียบร้อยฮะ
決まった。
まだまだこれからだ。
มาคาเซมารุ อู้ทันไหมเนี่ย โอเคหนีได้หนีได้ โดมอนยังไม่ได้โชว์เลยนะ
強烈な必殺シュート。
มาอีกแล้ว พลังขึ้นไวมากโกตัวเนี้ย
キーパーナイスセーブだ。行くよ、行くぜ、行くぜ。
โอ้โห กะว่าจะให้โดมอนโชว์ซะหน่อย
強戦士ディアベル、ドラゴンストーム。
หายเลย อันติกูเพิ่งเปิด
遅い。
ลูกเตะโซนิก
ソニックショット。なんというシュートだ。
いくぞー。ベッドインパンチ。
キーパーナイスセーブだ。今だ。
เอ้า เปิดทำไมล่ะ อเมเบีย
だだマウンテン。まさに鉄壁のディフェンス。
โดมอน ว่าแล้วพลังต้องหาย
ここからはロスタイムです。
俺はこの試合に勝ちたい。
ไม่มีตัวยิงแล้วว่ะ แล้วเวลาจะหมดแล้วด้วย
行くよ、行くよ。決める。
อือหือ หูน้ำแข็งกั้วดอนก็มา
ノーザンインパクト。凄まじい威力だ。行くぜ。
เทพพิทักษ์หรือเทพปีศาจไทเทเนียส กระตุกเยอะ <laughs> ไม่ใช่มอดนี้กระตุกจริงอะ มอดโอไลออนเนี่ย ไม่ลื่นเหมือนโกกาแล็กซี่เลย FPS ตกไปเยอะอันเนี้ย ท่าเนี้ย
みんな上がるぞ。ここで
โอเค จบเกม กูเหนื่อยอยู่นะ กองหลังเนี่ย
実況は
ถ้ายิงไม่ค่อยเข้าเลยอะ หนูดูยิงไป 19 ครั้ง ได้ประตูมาแค่ 5 แล้วโกแม่งอย่างโกงนะ ใช้ร่างอวตารได้เรื่อยๆอ่ะท่านผู้ชม อ่ะ ฝากด้วยแล้วกันนะทุกคน คลิปนี้ 11 กองหลังรถถังสุดแกร่ง ฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นนักเตะคนใดในทีมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนละกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไปละ